แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ผมใน
สวัสดีพี่น้อง
วันนี้ก็อยู่ใช้แบบหน้าของสามนะโอเค PVP กันเลย
มึงรีบมากเหรอไอเวน มึงรีบมึงเปิดช้าๆดิเวน
นี่แหละเปิดเสร็จแล้วโอเคเริ่มเลยครับพี่น้อง
เปิดช้าๆเอาใหม่ ใส่อรตะได้นะเว้ย
ฮะรู้แล้ว
ใส่อรตะได้นะ
คีย์บอร์ดลวน โอ้ยโอ้ยคีย์บอร์ด โอ้ยโอ้ยโดนลุม
โนเนียกัน ไปใส่อรตะแล้วจะโง่
ดัง ตาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย เจ็บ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 
โดนสตันหน่อย
ไม่โดน โอ้ยคีย์บอร์ดโอ้โหพีท
อุ้ยมืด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 
แต่อรตะใหม่กัน
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อืม
เอ้าคีย์บอร์ด
<laughs> อย่าอย่า
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดไม่นะ โอ้ยโอ้ย
ตายหมดโอ้
ไอ
เออ
โอ้
เออ
โอ้ย
เออ
เว้ย
โอ้ไม่โดน
โอ้ ตายเพราะอรตะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ตายเนี่ย
โอ้ เฮ้ยมีคนเข้าห้องมาวะ
ใครอะชื่อว่าโอ้โอ้นอนนอนนอน
NK
ฟันรัวๆใช่พี่ใช้คากุเนะอันเนี้ย
เพราะว่ากูตอนนั้นกูต้องความ
โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยอาราตะอาราตะ
หลบหลบหลบ
ปิ้วโอเค
หลบ
รู้ไหมว่า skill นี้มันโดนยากมากเลย
หลบ
ปิ้ว ไปแล้วครับพี่น้อง เอามันค้างอีกแล้วคีย์บอร์ด มันค้างกดไม่ได้
อืม
โอ้ อืม
นอนพีท
ตาย
เฮ้ย เรามาดูสองคนนี้กันนะโอ้
อืมตาย
เอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้โห
โดนพีซ cancel skill อ่ะเออ
แคนเซิลเอ้ยโอ้โหท่าพีท
โอ้ เกินไป
หมอบ
ปิ้ว